สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องนัทซึโมโนกาตาริจังมาอีกแล้วจ้า
โอ้โหครับแดดเปรี้ยง
เริ่มเบื่อชื่อตัวเองแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อใหม่ละ
แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยวันนี้ครับ อาศัยพึ่งใบบุญวัดอีกแล้วนะฮะสวัสดีครับจากเข้มรถซิ่งครับวันนี้มารีวิวในวัดวาอารามครับผมนะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันแล้วต้องสาธุเลยครับผมนะ
เออ จ้ะ กราบสักการะ สาธุ
นะอะไร เสียงอะไร
ทำไมเวลาอัดคลิปอะแดดมันต้องมา
เอา
ตอนแรกแบบแดดมืดตึ๊บเลย
จะเป็นคนเรียกพลังนะฮะต้องมีแสงมีสีและก็มีเสียงครับถ้ามีเสียงต้องไปในรถเพราะว่ามีวิทยุ
เออ จ้ะ ตัวเขามีอะไรเรื่องแสงแผ่เรื่องแสงออกมาใช่ไหม
เลย ไม่มีไม่มี
มาเข้าเรื่องกันดีกว่า
<laughs> มา คุยเรื่องเดียวกันไหมเนี่ย
เออ
<laughs> อ่ะวันนี้รถนะครับในตำนานนะครับแห่งวงการรถยนต์นะครับผมนะตอนนี้
ถึงป้ายแดงจะปิดตำนาน
เขาเรียกว่ายานแม่กลับบ้านเก่าไปแล้ว <laughs> ยานแม่ยานแม่เรือ
เออ แต่มือสอง
นี่
ยังคงเป็นตำนาน
เรา ในตำนานแล้วบอกเลยว่าผ่อนไม่ถึง
จ้ะ
หกพัน
ครับผม
นะครับใครที่รายได้น้อยนะครับหากระบะไปไหน
จ้ะ
<laughs> ไปไหนไปไหนมานี่ก่อน
ยืนยืนใกล้รถ
ไปไหนกลัวเดียดนะโอ้
ไม่ได้กลัวแดด
นะ อะไร
ก็รีวิวไปสิ
ไปไหน โอ้อะนะครับผู้มีรายได้น้อยนะครับพ่อค้าแม่ค้ารถคันแรก
จ้ะ แต่อยากออกรถคันแรก เอาไปทำมาหากิน เอาไปใช้ทำกินก่อน
อืม ครับเอาแบบ
สร้างตัวเก็บเงินหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำแล้วค่อยไปออกป้ายแดง
ใช่ ใช่ครับผมนะถ้าเป็นรถใหม่ๆก็จะประมาณแปดเก้าพัน
จ้ะ
อันนี้ไปเลยไม่ถึง หกพันนะครับอ่ะวันนี้มากับรุ่นอะไรครับน้องนัท
เออ Chevrolet Colorado สองจุดห้า แอล เอส ปี สิบสามจุดสิบสี่ จ้า
สีดำ
จ้ะ
เรารอเลยดุๆมาเลยวันนี้นะฮะใคร
จ้ะ ดูดูเลย
มักสีดำใครชอบสีดำไม่ต้องพลาดคันนี้เลยนะก็วันนี้เอาราคาสุดพิเศษเลยนะเปิดราคาขายที่เพียงแค่
จ้ะ ครับผม สามแสนถ้วน
สามแสนถ้วน
จ้ะ
กลมๆเลยนะครับให้ออกรถอยู่ที่
กลมๆ ศูนย์บาท
ศูนย์บาทนะครับผมแล้วก็ปีนี้ทั้งปีไปผ่อนเพียงแค่ เท่าไรเท่าไร เอาเท่าไร
สามพันสี่ร้อยบาทจ้า
สามพันสี่ร้อยบาทครับผมหลังจากนั้นนะฮะไปจ่ายค่างวดเต็มอยู่ที่
หลังสงกรานต์เข้าไปผ่อน
อ่า
อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยบาท
ห้าพันเก้าแม่นปะล่ะ
จ้ะ จ้ะ เราสองคนยังไม่ตื่นหรือเปล่า
ทำไมพลังไม่มีเหรอ
กระชุ่มกระชวยหน่อยดิ
เอามันมันแดดมันร้อนไง
เออ ปีนี้ผ่อน สามพันสี่ร้อย บาท
อ่า
หลังสงกรานต์เอาไปผ่อนที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทจ้า
ขาดร้อยหนึ่งฮะ
จ่าออกไป
ทำไม
นัดคนเดียวพอ
เออ
ทำไม
นัดมันตื่นเต้น
อ๋อตื่นเต้นเราแบบมาแบบเรียบเรียบร้อยบ้างก็ได้นี่ครับจะประจกกระจักกระโจกกระเจ๊กอะไรนะ
ไม่ไม่ เอฟ ซี เขาบอกมีเราใจ
โอ้ได้มันอยู่ในวัดเกรงใจพระหน่อย
อืม
<laughs> นี่ดูไฟก่อนนี่ไง
ไฟใส่กิฟเลยนะ
ปีอะไรปีอะไรนะ
ปีสิบสาม
สิบสามแต่ไฟเขาแบบว่า
ใส่กิฟเลย
สายคลิปเลยนะครับรถสีดำนะฮะ
จ้ะ จ้ะ
มาพร้อมกับล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบ
จ้ะ
สีเทานะฮะ
<coughs> จ้ะ
ขอบสิบแปดมากับรถนะฮะ
จ้ะ
ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนลายได้เลยนะฮะที
จ้ะ
สามสิบเจ็ด อาร์ พี วัน อาร์ อี สามสิบ แล้วก็ สี่ยี่สิบแปด ครับสี่ลายครับเปลี่ยนได้ฟรีเลยนะครับมาพร้อมกับยางใหญ่นะอันนี้ทรงยีราฟนะเนี่ยเขาเรียกทรงยีราฟนะครับเอาเหยียบคลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์ด้วย
ไม่ไม่ได้จะติดเครื่องจะดูเลขไมล์
เอาเลย เลขไมล์เท่าไหร่ครับเนี่ย
หนึ่งแสนโล
ไม้แสนโลครับปีสาม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นพันนะครับ
จ้ะอันนี้ยังเป็นวิทยุอยู่นะ เพราะมันเป็นตัว แอล เอส นะคะ
จ้ะ
เกียร์ห้า speed เด้อ
มา
โอ้ อันนี้เขาแบบว่า
เฮ้ยถุงไม่เคยแกะเลย
อยู่ยงคงกระพันนะ
เขาเหมือนไม่ใช้อ่ะ
จ้ะ
<laughs> นะ
เขาบอกไม่จำเป็นต้องแกะ
เออ
เออ
ถ้า
กระจกปรับข้างไฟฟ้านะคะ
จะ ไหน ไหนไฟฟ้า
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นไฟนี่เฉย
ไฟเปิดไฟ
เปิดไฟข้างหน้าเฉยกระจกปรับข้างไม่ได้เป็นไฟฟ้า
นี่ ใช่ ข้างปรับมือ
ปรับมือ
ถ้าไฟฟ้าถ้าเป็นตัว แอล ที มันจะเป็นตรงนี้ตัวเก่านะ
จ้ะ จ้ะ
เออนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแค่เปิดได้แต่เจ็ดประตูนะครับเป็นอาร์คเรียงสวยงามนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับแต่คันนี้บอกเลยว่ามีกล่องนะฮะ
อ่า จ้ะ
มีกล่อง อี ซี ยู นะฮะเดี๋ยวไปดูฝั่งรถนะฮะ
เออ ครับผม
นี่นะครับรถนี่เดิมเลยทุกคัน
เดิมๆจ้ะ
เดิมหมดทั้งชิ้นเลยนะฮะ ห้องเครื่องก็หล่อๆนะคันนี้นะครับ
รอรอมาดแมนแบบนี้
จ้ะถามมาสิพี่มีเจ้าของหรือยัง
เออ เออ
นี่นะครับกระบะซิ่งครับสีขาวครึ่งหนึ่งครับสีดำครึ่งหนึ่งเพราะว่า
จ้ะ เพราะว่าข้างในพ่นสีเอา
มันถลอก มันถลอกครับ
เออ
เห็นไหมขาวครึ่งหนึ่งดำครึ่งหนึ่ง <laughs> มันถลอก
จ้ะ ไม่เป็นไร
มันถลอก
เดี๋ยวเก็บงานให้มันหล่อๆกว่านี้เนาะ
นี่ ชมรมคนรักกระบะแห่งประเทศไทยนะฮะไม่รู้ว่าจะอยู่กันหรือเปล่าสมาคม
ครับผม จ้ะ
<laughs> นะไปสิบสามนะครับอันนี้แหก
อาร์ตเดิมๆจากโรงงาน
แหกรอเลย เอแหกรอเลย
แผ่นเพจของมิสอ่า
เดี๋ยวดูนู่น ในเก๊ะในเก๊ะมีของดีในเก๊ะมีของดีเปิดมาหน่อยเอ
เชฟโรเลตอยู่ฝั่งนี้ คืออะไร
อกล่องกล่องฮะ
จ้ะ ดูแล้วว่ากล่อง
กล่อง กล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับกล่องด้านล่างกล่องจูนครับอี
อ๋อ ครับผม
ซี ยู Shop
โอ้โห
เออนี่นะ
แคปเปิดได้นะคะ
เปิดได้เปิดได้นี่แผ่นเพชรนี่แผ่นเพชรนี่นี่
ให้ดูแล้ว
ดูยังเอาเลยโอเคป่ะนะ
ดูแล้ว
คัน
อันนี้รถอาจจะยังไม่ได้ล้างนะคะ มันไม่ใช่รอยอะไรนะ มันเป็นรอยฝุ่นเฉยๆ
รอยดินวิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย
รอยดิน รอยดิน
<laughs> นะ
จ้ะ
มาห้องเครื่องเรามีการโมนดโมโมนิดนึง
จ้ะ
นี่นิดนึงครับ
โอ้โห
นี่นะโอ้
เขาทำมาเพื่ออะไรจ๊ะ
อ่าเขาเรียกว่ารองรับนะฮะแรงอัดอากาศที่มันดีขึ้นนะครับถ้าเป็นท่อยางเดิมเนี่ยเวลาเขาใส่กล่องมาเนี่ยมันจะแตกเขาก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นท่อมีเนียม
อ๋อ จ้ะ อ๋อ จ้ะ
นะครับมันก็รับแรงได้ดีขึ้นนะประมาณนี้ครับนะใส่กล่องดอกเห็ดนะเหมือนดอกเห็ดไหม
อ๋อ ดอกเห็ด
อ่านี่นะครับ
ไม่ใช่ดอกจิกนะ
ดอกเห็ดอ่านะครับรถเดิมๆเบรกธรรมดาน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะคานหน้าก็สวยๆเลยนะครับนี่นี่
เออ ดอกเห็ด จ้ะ สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ
เอ อนะฮะคันนี้อุดอี
แผ่นกันความร้อนไม่ไม่ไม่ชำรุด
จีอาร์เรียบร้อย
แบตเปลี่ยนให้แล้วนะ
แบตใหม่ แบตใหม่เลยนะฮะเออ
ของ เอส ซี ซี Motor นะคะ
ซื้อมาเนี่ยแบตเก่ามันแก๊ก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 เปลี่ยน
จ้ะ เสื่อมสภาพ เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนเลยแต่ว่าขับมาท่อไม่ดังนะ
จัดเต็มเลย จ้ะ
มันเน้นเน้นเขาเรียกอะไรเน้นเน้นเน้นทำแรงแต่ว่า
เน้นเดิมๆ
อยู่ อยู่ในระบบโอวาทของภรรยา <laughs> ใช่ไหมเออ
ตามงบ ตามงบ
นะคือใส่กล่องนะแต่ว่าไม่แรงมาก
จ้ะ จ้ะ
นะฮะก็อยากได้แบบนี้ก็มาจัดมาจับมาจองเลยนะครับ
จัดเลย จ้ะ
มีขาวมีเทามีดำ
ครับผม
นะแต่วันนี้สีดำให้ดู
จ้า
อ่ะวันนี้เชฟโรเลต
Colorado สองจุดห้า แอล ที แอล เอส นะคะ โทษ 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 แอล เอส ปี สิบสาม เจ็ดสิบสี่ จ้า
นะรีวิวหลายครับ
จ้ะ
ลงหมดแล้วฮะ แอล อี แอล เอส นะฮะ
ไม่ลงหรอก มันแค่ลืม
เอาลืมอ๋อจ้าจ้าเปิดราคาขายที่เพียงแค่
จ้ะ สามแสนบาทถ้วนไปเลย
สามแสนบาทกลมๆจะให้ออกก็อยู่ที่
จ้ะ ศูนย์บาท
ปีนี้ปีไปผ่อนเพียงแค่
สาม พันสี่ร้อย บาทเท่านั้น
หลังจากนั้นหลังเมษานะไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
ห้าพันเก้าร้อย บาทเด้อตลอดสัญญา
จ้านะครับแล้วก็มีบัตรบัตรน้ำมันอีก
หนึ่งพันบาท
โอ้โหนะฮะผ่อนไม่ต้องผ่อนเตรียมตั้งสี่ห้าเดือน
จ้ะ
นะครับเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะ
ครับผม
นะช่วงโควิดวันนี้สบายๆช่วยกัน
สบาย
แล้วใครจองวันนี้ก็ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้
ฟรี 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 ให้ฟรี ก็ฟรี ฟรีจ้า
ถ่ายกล้องเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้ส่งรถให้ทำสัญญาที่หน้าบ้านให้
ฟรี ให้ฟรี ฟรีจ้าฟรี ฟรี ฟรี
และประกันหลังการขายดับเบิลยู
หนึ่งปีเต็ม
Smart และก็จองภายในนี้รุ่นจับแจก
อีกหนึ่งปีเต็ม มอเตอร์ไซค์ฟรีหนึ่งคัน
เออเฮ้ยโปรโมชั่นสุดร้อนแรง
สุดร้อนแรง
แซงโควิด นะโควิดตอนนี้ลืมไปแล้วเพราะว่าเราต้องอยู่กับมัน รู้สึกว่ามันจะไม่หายหรอก
โปรนี้สุดร้อนแรงแซงเต็นท์อื่นเต็นท์นี้แรงสุดแล้ว
เต้นเหรอ
เออ
อ่ะโอเคเต้นกับเต้นอ่ะฝาก
โอเคมา
เอฟ ซี นะครับน้องนัทซึจ๋า
ฝาก เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะคะที่อยากจะซื้อจะจองเชฟโรเลตคันนี้นะคะ
ครับ ครับ
บ่ว่าจะเป็นทาง Facebook
ครับ
YouTube นะคะลิงก์ไลน์เบอร์โทรจะปักหมุดอยู่นะคะเลือกทักเลือกจองเลือกโทรมาได้เลยส่วนเอฟ
ครับ อ่ะ
ซี ท่านไหนที่ไปแนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้
จ้ะ
เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย
สามพันบาท
จ้า เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆเดี๋ยวลุ้นจับแจกเสื้อ เอฟ ซี ไปเลยหนึ่งตัว
แก้ว
ฝากกดติดตามด้วยนะ
จ้ะ
ทางช่องทาง TikTok นะคะไอเซมจัดหนักเซยะจัดเต็มนะคะเขาไปร่วมสนุกสนานมันฮาหรือว่าอยากซื้ออยากจองเข้าไปเลือกทักเลือกจองได้เลย
อ่า จ้ะ เข้าไป ไปเม้นไปปั่นหน่อยครับนะไปปั่นเอฟ
ไปปั่นไปสายปั่น
ซี หน่อยที่เขาไม่รู้จักเรา
เอาแบบกูรูอ่ะสายเกียนอ่ะเออ
อ่ากูรูกูรู <laughs> โอเคฮะเชฟออกรถสุดบาท
มา จ้า